สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 นางสมพรหลาโพ หรือแตน พร้อมด้วยนายชัยพลวิภา หรือพล สามีแตน นายรัชพล สิริสาคร ทนายความได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการ จังหวัดมุกดาหาร คดีน้องชมพู่ สืบเนื่องจากวันที่ 4 กันยายน 2564 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาแตน และได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ส่วนบรรยากาศที่หน้าอัยการจังหวัดมุกดาหาร ได้มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เดินทางมาให้กำลังใจแตน และมีการไลฟ์สดตลอดเวลาที่บริเวณด้านหน้าอัยการจังหวัดมุกดาหาร ส่วนแตนนั้นจะมีการประกันตัวหรือไม่นั้น ทางอัยการจะดูสำนวนอีกทีว่าจะส่งฟ้องศาลหรือไม่ จากกรณีพนักงานสอบสวน คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กอายุ 3 ขวบ และเตรียมเรียกนางสมพรหลาโพ หรือแตน มาพบเพื่อแจ้งให้รับทราบข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 150 ทวิ ซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชน หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปี หรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริต หรือเพื่ออำพรางคดี ผู้กระทำต้องระวังโทษเป็น 2 เท่า ของโทษที่กำหนดไว้ สำหรับ ความผิดนั้น นอกจากนี้ยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 83 ประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งบัญญัติว่า ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้น โดยการกระทำของบุคคล ตั้งแต่2คนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวางโทษ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้น โดยระหว่างเดินทาง แตน ได้นั่งรถมากับพล พร้อมกับไลฟ์สดว่า ชีวิตมีอะไรต้องลุ้นตลอด แต่ก็ต้อง มีช่วงจังหวะ ที่ก้าวผ่านไปได้ ขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังใจ รายงานข่าวแจ้งอีกว่า พนักงานอัยการพิจารณาแล้วเห็นว่า คดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการ ทั้งหลายในสำนวนการสอบสวน โดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า นางสมพรหลาโพได้ร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป พบว่า มีชาวโซเชียล รายงานว่า แตน ถึงกับนั่งไม่ติดเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า แตนจะขอเลื่อนฟ้องเป็นอาทิตย์หน้า อัยการบอกไม่ได้ต้องวันนี้ ไม่มีการควบคุมตัว เนื่องจากมามอบตัวเอง ไม่ได้ออกหมายจับ วันนี้ ฟ้องทั้งสองคนผัวเมีย อำพรางพราก ดัดแปลงสภาพศพ ฟ้องก่อนเที่ยง ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าปูเสื่อรอเลยนะคะ สมน้ำหน้ารอมานานแล้ว หมดเวลา สนุก ของพวกมึงแล้ว เปรตอสุรกายสองผัวเมีย ขอเลื่อนอาทิตย์หน้าเตรียมหนีแน่นอน ปากอย่าสั่น ขาอย่าสั่นนะ เด่นนรกทั้งสอง ถ้านายต้ม ไปไหนว่าเทแล้วมั้ง ไวจน FC ไม่ทัน ล้างสมอง ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณ คนตวย ตีข่าวมาให้ตูฟัง สมน้ำหน้า มากๆ คนชั่ว รอรอเจ้าค่ะ สายลมคนสวย ขอบคุณนะคะ ที่หาข่าวได้รวดเร็วจัง ละครลิงใกล้จบแล้ว ปาดปาดแต่งตัวไปเดินแบบผ้าครามเหรอวะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะอะ เก็บทรงไม่อยู่แล้วนางต่อ ฝันนั้นเป็นจริง ขอให้มึงโดน และประกันตัวไม่ได้ ขอให้มึงโชคดีนะ ขอให้พรที่มึงกระอักเลือดเหมือนกับทำกับน้องชมพู่ แล้วอย่าลืม หาปี๊บคุมหัวพวกมึงด้วย สาธุสาธุจ้า จัดให้หนักเลยจ้า สองผัวเมีย กร่างยิ่งนัก ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ ป้าแต๊ด สาธุสาธุ สาธุจ้า ได้ข่าวว่า นางแตนแตน นั่งไม่นิ่ง เลยนะคะ สาธุสาธุขอให้โดน ขอให้โดนนะจ๊ะ คนหน้าด้านแห่งปี แล้วก็มีโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook เช่นกัน โดยมีใจความว่า บนเส้นทางยาวนาน ผ่านร้อนผ่านหนาว บนร่างเปล่า เปลือยน้อยคอยถวิล ยุติธรรมจะนำทางบนแผ่นดิน แม้จากสิ้นลมหายใจไป นานวัน ถึงผู้อยู่ แม้เมฆฝนหม่นใจหมอง จงประคองสติสู้ให้อยู่ดี ถูกหรือผิด ดำหรือขาว ร้าวรานใจ ยึดเปลวไฟที่เผาร่าง สร้างยุติธรรม 7 กันยายน 2564 บ้านกกอก ถึงเวลาอวสาน การสืบสวนสอบสวน คดีการเสียชีวิตปริศนา นี่ก็คือบทกลอนบทกลอนหนึ่งนะคะ ที่ชาวโซเชียล ได้ออกมา เล่าบทกลอนให้ฟังนะคะ